ครับตัวนี้ก็ หากำลังก่อฐาน ตั้งพระพุทธรูปนะครับ ส่วนยกโครงมุงหลังคานะครับเทพื้นก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ อยู่ระหว่าง ก่อ ฐาน ตั้งพระพุทธรูป นะครับ นี่เขาเรียกว่า ศาลาหอพระพุทธรูป ลานปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่าง อันนี้ก็ที่มองเห็นก็จะเป็นฐาน ก่อสร้างพระพุทธรูปนะครับโดย กำลัง นะครับทำการตั้งอิฐบล็อกอยู่นะครับก็คือ ช่วงนี้ก็จะมีนะครับช่างใหญ่นะครับ ลุงช่างใหญ่แล้วก็เป็นผู้ ก่ออิฐนะครับก่ออิฐตั้งอิฐนะครับส่วนหมวดฟูนดื้อนะครับก็จะ ผสมปูนนะครับผสมปูนสนับสนุน นะครับช่างใหญ่นะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ก่อนจะลงก็ฝากผลิตภัณฑ์เครื่องหมายทีพีสกินไม่ว่าจะเป็นทีพีกาแฟทีพีโกโก้ ทีบัคคอนพัดเบต้าคูแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าครีมลงที่หน้าทีพีสกินเซรั่มครีมกันแดดสบู่ฮันนี่โซปนะครับ สามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ในนามช่องหมวดฟื้นเนื้อนะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ฝากกดติดตาม ช่องหมวดฟื้นดื้อด้วยนะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ